สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทุกแนวนะ คลิปนี้เราก็อยู่กับการรีวิวหนังจากทาง Netflix เรื่อง The Devil All the Time ศรัทธาคนบาป ตัวหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของอาวินครับชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงนะครับในยุคหลังสงครามนะที่ในยุคนั้นเนี่ยสังคมของคนในหมู่บ้านนะครับก็จะรายล้อมไปด้วยผู้คนที่ศรัทธาในศาสนานะครับก็อย่างว่านะยุคสมัยนั้นเนี่ยศาสนาเป็นดั่งที่พึ่งทางใจของผู้คนเป็นหลักนะครับรวมถึงครอบครัวของเขาด้วยนะครับที่คอยพึ่งศาสนาอย่างจริงจังนะคือแทบจะไม่เคยขาดกิจกรรมกับศาสนาจักรเลยนะครับครอบครัวของอาวินเนี่ยแต่ว่าตัวอาวินเองนะครับเนื่องด้วยปมในอดีตของเขานะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องศาสนาสักเท่าไหร่นะเขาเลือกที่จะใช้ความรุนแรงนะครับแก้ไขปัญหาแทนที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเหมือนชาวบ้านเขานะครับและเมื่ออาวินนะครับได้พบกับนักเทศน์คนหนึ่งที่มีจิตใจที่โสมมนะครับตัวนักเทศน์เนี่ยมันใช้ศาสนาและก็ความเชื่อของผู้คนนะครับเพื่อที่จะสนองตัณหาของตนเองนะครับและยิ่งเมื่อนักเทศน์เนี่ยมายุ่มย่ามกับครอบครัวของอาวินครับมันก็เลยเกิดทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่พอใจอย่างมากนะครับแต่เรื่องราวมันจะลงเอยอย่างไรก็ลองไปรับชมกันได้ในหนังเต็มๆทาง Netflix นะครับ หลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีนะครับเป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลยสะท้อนมุมมองโสมมของศาสนามาได้ดีนะครับเกี่ยวกับความเชื่อของผู้คนที่เอาแต่พึ่งพระเจ้านะครับและการหลงผิดที่กลายเป็นบาปอะไรแนวๆนั้นครับหนังมันสะท้อนมุมมองนี้มาอย่างชัดเจนเลยนะและตัวหนังเนี่ยมีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดนะครับโดยจะปูเรื่องราวมาตั้งแต่ยุคพ่อของอาวินเลยนะครับให้เราได้เห็นปูมหลังของตัวละครอาวินว่าเขาจะต้องเจออะไรมาตั้งแต่เด็กนะครับรวมถึงยังมีการเล่าถึงด้วยว่าพ่อของเขาจะต้องเจออะไรมาบ้างนะครับก่อนที่จะมีอาวินนะเขาปูละเอียดมากแล้วก็นอกจากเส้นเรื่องหลักคือครอบครัวของอาวินแล้วใช่ไหมตัวหนังครับมีการตัดไปตัดมาให้เราได้ไปรู้จักกับเรื่องราวของบุคคลหลายคนนะครับมันจะสื่อให้เราได้เห็นเกี่ยวกับชีวิตของคนเหล่านั้นแล้วก็มุมมองทางความเชื่อของคนเหล่านั้นนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยต่างก็มีความแตกต่างกันออกไปซึ่งผมมองว่ามันน่าสนใจมากนะครับต่างเรื่องราวต่างเหตุผลต่างมุมมองที่จะทำให้เราเนี่ยได้คล้อยตามได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงเรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยเขาใช้ดาราที่ดังครับ ซึ่งเราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับและมีการเกลี่ยบทที่ดีเออมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่รู้สึกขัดนะครับมันรู้สึกดูได้เพลินๆเพราะว่าเรื่องมันก็น่าสนใจนะเออสงสัยว่าคนเหล่านั้นเฮ้ยเขาจะไปทำอะไรวะ ในความเชื่อของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหนศรัทธาเขาอะมันเป็นแบบไหนนะครับมันก็เลยแบบเออดูได้เรื่อยๆเลยรู้สึกว่าหนังมันดูมีเสน่ห์นะแล้วก็ทำให้เราคอยตามได้ไม่มีเบื่อนะครับรวมถึงดาราเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่ละคนเนี่ยโอ้โหยิ่งแบบลื่นเลยไหลเลยนะครับการปูเรื่องปูประเด็นของหนังเนี่ยทำมาได้ดีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดมันจะมาบรรจบลงตรงที่ อาวินนะครับโครงเรื่องของหนังเนี่ยโอ้ทำมาได้ดีเลยครับและตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนังที่เล่าเรื่องง่ายๆนะครับดูไม่ยากไม่งงไม่ซับซ้อนเลยนะแต่การเดินเรื่องเนี่ยจะเป็นการเดินเรื่องแบบเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อเรื่องขึ้นไปตามระดับเรื่อยๆไม่ใช่หนังที่เดินเรื่องไวมากอะไรนะแต่น่าเสียดายนะครับที่ตัวหนังเนี่ยค่อนข้างจะดูเรียบไปหน่อยเออไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากนักนะเดาทางง่ายครับไม่ได้คือจะพูดไงไม่ได้มีอะไรที่มันเกินความคาดหมายของเรานะครับเป็นหนังชีวิตที่เราต้องคอยเอาใจช่วยชีวิตของหนุ่มน้อยอาวินนะครับว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างจนโตเป็นหนุ่มโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะต้องเจอกับอะไรอีกและจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไรอะไรแนวๆนั้นครับตัวหนังเรื่องนี้มันจะจะมาในแนวนี้นะส่วนอารมณ์ของหนังเนี่ยจะมาในโทนหม่นๆนิดหน่อยนะครับไม่ได้บันเทิงนะแต่ก็ไม่ได้เครียดจนอึดอัดจนเกินไปนะครับดูได้เรื่อยๆเพลินๆบวกกับงานภาพที่สวยนะครับ เพราะว่าในยุคสมัยนั้นนะยุคสมัยหลังสงครามเนี่ยยุคหกสิบ ห้าสิบอะไรเนี่ยผมมองว่ามันมีเสน่ห์มีความน่าสนใจนะทั้งแบบ รูปแบบในการใช้ชีวิตการแต่งตัว บรรยากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับมันก็เลยทำให้งานภาพเนี่ยดูมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบนะครับไอ้หนังที่ย้อนยุคแบบนี้นะครับเอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้โครงเรื่องหลักเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของอาวินนะแต่ว่าองค์ประกอบของตัวละครต่างๆเนี่ยเออมันจะดูเยอะก็ตรงนี้นะครับเออและหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีพากย์ไทยนะครับและมีฉากรุนแรงฉากอนาจารนิดหน่อยนะไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังเรื่อง The Devil All the Time ศรัทธาคนบาป แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงคะแนนกันผมขอมอบตำแหน่ง เอ็ม วี พี ก่อนดีกว่านะครับมันเป็นธรรมเนียมของช่องที่ผมจะมามอบตำแหน่ง เอ็ม วี พี ให้กับตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดและตัวละครนั้นก็คือ อาวินครับผมว่าเรื่องราวของเขาน่าสนใจมากนะทั้งปมในอดีตและการตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตปัจจุบันของเขานะครับแถมเราต้องคอยเอาใจช่วยนะให้เขาผ่าน เรื่องราวในชีวิตที่แสนบัดซบและหดหู่ไปให้ได้นะครับผมเลยชอบตัวละครตัวนี้มากที่สุดนะทั้งๆที่ว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีตัวละครที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับส่วนเรื่องคะแนน The Devil All the Time ศรัทธาคนบาปเอาไปเลย แปดเต็มสิบคะแนนเย้ ลองไปดูกันครับนี่ก็เป็นความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักหนังเรื่องนี้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ